จะเป็นเสือขอยืนหยัด วัดใจ ประกาศสั่งฟ้า
ก็ในนี้คุณลงว่าคุณกรุ๊ปเลือดโอแต่คนไข้กรุ๊ปเลือด AB มันจะเป็นไปได้ยังไงครับที่ลูกชายคุณน่ะกรุ๊ปเลือดไปตรงกับคุณเลยนะครับ
เป็นไปไม่ได้สิหมอ
เอ๊ะคุณบาดเจ็บมาเหรอครับ งั้นคุณบริจาคเลือดไม่ได้นะครับ
โทษนะหมอ ผมคงเป็นห่วงลูกมากไปหน่อย ส่วนเรื่องเลือดเนี่ย ผมจำผิด
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณพยาบาลครับเดี๋ยวทำแผลให้ใหม่ด้วยนะครับ อ๋อนี่ครับของของหมู่เพชรที่พยาบาลเก็บไว้ให้ตอนเข้าห้องผ่าตัดนะครับ ขอตัวนะครับ
เฮ้ย หานเอ็งบุกเข้ามาบ้างสิวะ เอาไว้ตั้งรับอยู่ได้
ซ้อมมือกันน่ะไม่ต้องจริงจังนักหรอก ถ้าพลั้งมือจะบาดเจ็บซะเปล่า
เฮ้ยหานพ่อปู่เนี่ยถ่ายทอดวิชาให้เราสองคนเนี่ยไม่ด้อยกว่ากันเว้ย ถ้าเอ็งทำข้าเจ็บไปนะ เอ็งก็เจ็บไม่แพ้กับข้าหรอกเว้ยหานมา
ข้าไม่เกรงใจเองแล้วนะ
เออ เอาเว้ยหาน เฮ้ย หมัดเองนี่หนักไม่ใช่เล่นนะเว้ยหานนะ
ข้าเตือนเองแล้วไง เป็นไงเพื่อน
เฮ้ย นี่มันตะกรุดสามกษัตริย์นี่หว่าหาน มันมาอยู่กับเองได้ยังไงวะ
พ่อปู่เพิ่งให้ข้ามา บอกว่าตะกรุดเนี่ย จะคุ้มครองข้าให้ปลอดภัย
พ่อปู่เนี่ย เอ็นดูเองนักนะไอ้หาญ แต่ปู่สามกษัตริย์เนี่ย อยู่ในย่ามท่านมาตั้งนาน ไม่เคยห่างกายเลย
พ่อปู่ เอ็นดูเราทั้งคู่นั่นแหละ ถึงได้รับเด็กกำพร้าเยี่ยงเราสองคนมาเลี้ยง ถ้าข้ามีลูก ข้าจะมอบตะกรุดนี้ ให้คุ้มครอง และเป็นสมบัติติดตัวลูกข้า
เกดจ้ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมมีความสุขมากเลยนะคุณรู้ไหม อ้าวเกด คุณร้องไห้ทำไมเนี่ย ใครทำอะไรคุณ บอกผมมาเกด เดี๋ยวผมจะไปจัดการมันเอง
ไม่มีใครทำอะไรเกดหรอกค่ะ แต่ เกด
นี่เกด เราสองคนเนี่ยแต่งงานกันแล้วนะจ๊ะ เราก็จะเป็นสามีภรรยากัน คุณมีอะไรเนี่ย คุณก็บอกผมมาเถอะนะ
คือ เกดเป็นห่วงพี่หาญนะคะ ไม่รู้ว่า ทำไมต้องแหกคุกออกมาแบบนั้นด้วยก็ไม่รู้ คุณได้ข่าวพี่หาญบ้างไหมคะ
ไม่เลยจ้ะ แต่ทางการเนี่ยออกหมายจับไอ้หาญทั่วไปหมด ไอ้หาญ มันก็ไม่น่าทำถึงขนาดนี้ เกด เราสองคนเนี่ยแต่งงานกันแล้วนะจ๊ะ ผมขอให้คุณเนี่ยลืมเรื่องไอ้หาญซะ ผมจะดูแลคุณเองเกด เกต คุณเป็นไรไปอ่ะฮะ ผมพาไปหาหมอไหมเกต
ไม่เป็นไรค่ะ แกคงจะเหนื่อยไปหน่อยนะคะ แล้วในงานก็ไม่ได้ทานอะไรเลยด้วย ก็เลยเวียนหัว รู้สึกคลื่นไส้นะคะ
โอ้ลูกพ่อทำไมน่ารักน่าชังอย่างเงี้ย โอ้อย่าร้องนะครับโอ้ลูกพ่ออยู่นี่แล้วลูกโอ้
นมนะคะเอามาให้เกดดีกว่า
อ่ะ จ้ะ โอ้ลูกโอ้ แม่ กินเก่งอย่างนี้นี่เองลูกพ่อ ถึงจะได้แข็งแรง นี่คุณขนาดลูกเราคลอดก่อนกำหนดตั้งหลายเดือนเนี่ย ตัวใหญ่เท่าเด็กอื่นๆเลยนะเนี่ย สมกับเป็นลูกพ่อจริงๆลูก ยิ่งยศ มันโง่ โง่ เลี้ยงลูกไอ้หาญ มา20 กว่าปีเหรอ
คุณพยาบาลคะฉันได้เลือดมาแล้วค่ะช่วยเอาเลือดไปให้ลูกฉันทีนะคะ
ได้ค่ะ
นี่มันตะกรุดของตาเพชรนี่นะ ทำไมมันถึงมาตกอยู่ที่นี่ได้ กระแตน แต่เพชรเป็นยังไงบ้างฉันได้เลือดจากสภากาชาดมาแล้วนะ
หนูก็ไปตามผู้การยิ่งยศมาแล้วเหมือนกันค่ะ ทีนี้ไม่ต้องห่วงนะคะว่าเลือดเนี่ยจะไม่พอ
กระแตนนี่เธอทำอะไรลงไปฉันสั่งแล้วใช่ไหม บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้เธอเข้ามายุ่งอ่ะทำไมเธอทำแบบนี้ฮะกระแตน
เกต คุณเป็นอะไรอ่ะ ตัวสั่นไปหมดเลย กลัวผมเหรอ คุณไม่ต้องกลัวนะ ผมรู้ ว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณ คุณทำดีที่สุดแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ย ต้องปล่อยให้อยู่ในมือของหมอเขา ผมนี่แย่จริงๆเป็นพ่อ แต่ไม่สามารถให้เลือดลูกได้
นี่ คุณไม่ได้ให้เลือดตาเพชรเหรอคะ
ใช่ หมอบอกว่าผมบาดเจ็บอยู่ ไม่อยากให้เสียเลือดอีก แต่คุณไม่ต้องกลัวนะ ผมสั่งให้เขาตามตำรวจมาทั้งกรมนะ ดูสิว่าเผื่อมีใครสามารถที่จะบริจาคเลือดให้ลูกเราได้
คงไม่ต้องแล้วล่ะค่ะฉันหาเลือดให้ตาเพชรได้แล้ว
ผมนี่แย่จริงๆเลยนะ ปล่อยให้คุณวิ่งวุ่นอยู่คนเดียว ทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรกอะ
คือ ฉัน เห็นคุณกำลังยุ่งเรื่องหนูดาอยู่นะคะแล้วอีกอย่างนึงคุณก็เพิ่งจะผ่านการต่อสู้มาไม่นาน ฉันไม่อยากให้คุณต้องไม่สบายใจอะค่ะ
ขอบใจมากนะ ที่เป็นห่วงผม สมละ ที่เป็นเมียที่ผมรักจริงๆ แต่เพชรลูกของเราเนี่ย จะต้องปลอดภัย
เกิดอะไรขึ้นพี่หาน
สงสัยว่าเครื่องมันจะรวน ชัด เราคงจะไปต่อไม่ได้แน่
เกิดอะไรขึ้นวะไอ้ชัด
ลุงแย่แล้ว ทำยังไงดีนะหาน
เราต้องรีบหาที่พักให้พี่เมฆก่อน
ลุง
พวกแก ที่นี่ที่ไหนเนี่ย พ่อฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่ไอ้พวกคนชั่ว ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะนี่